ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณคุณมนตรี ขอบคุณคุณพรสิรินะคะ ขอบคุณคุณเก๋ค่ะ ขอบคุณคุณจิวนะคะ ขอบคุณคุณมนาหวานนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆท่าน ขอบคุณคุณจีชาแนลนะคะ ขอบคุณคุณเก๋นะสิ ขอบคุณคุณจิวนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณคุณพรสิรินะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รักทุกคน ขอบคุณคุณติ๋มนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รักทุกคนนะคะ ดีงามชาแนลจะขอลงไลฟ์สดนะคะ เพราะว่าใกล้จะได้เวลาเลิกงานแล้วนะคะ ต้องเตรียมเอาดีงามกลับบ้านนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะลืมเขาไว้ที่ทำงานอีกนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะที่มาให้กำลังใจดีงามชาแนลนะคะ ไลฟ์นี้ก็ไลฟ์ตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ ไลฟ์อยู่ประมาณสัก 10 โมงกว่าได้นะคะ ก็ตอนนี้ใกล้เวลาเลิกงานแล้วนะคะ ก็จะเอาดีงามกลับบ้านนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านค่ะ ขอให้ทุกท่านนะคะ